สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ช่องอยู่ในช่อง SCALE SOPA อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา อ่านนิยายที่ชื่อว่าข้ามภพ และผู้ชายของฮ่องเต้นะคะทุกคน อ่านตั้งแต่ตอนที่1เลยนะ มีทั้งหมด100 ตอน เอ้า100 ตอน โอเคนะคะอ่านตอนที่1เลยนะ งานแฟนมิตรซีฉลองเข้าวงการครบรอบ5 ปี ประธานเฉิงคงไม่รู้ว่าบรรยากาศด้านนอกอบอุ่นแค่ไหนมีแฟนคลับหลายคนมารอตั้งแต่เช้า รบกวนซื้อชานมไปแจกหน่อยนะครับมีแต่สาวๆทั้งนั้นคงเหนื่อยกันแย่ เยอะมากเลยนะครับจะซื้อให้ครบทุกคนเลยเหรอครับ พระเอกของเราในวันนี้คือ นักฆ่าผู้ฆ่าคนด้วยเสียงสตรีเบอร์ผู้มีเสียงแห่งเทพบุตรเหมือนตำราเรียนเฉิงยี่ ขอบคุณทุกคน ที่ชอบผมนะครับผมชื่อเฉิงยี่ เพื่อให้ทุกคนโฟกัสที่เสียงของผมผมจึงสวมหน้ากาก5 ปี มาแล้วที่พวกคุณคอยสนับสนุนผมทำให้ผมรู้ว่า ถึงเวลาต้องถอดหน้ากากแล้ว กรี๊ดหล่อมากเฉิงอี้ฉันรักคุณเฉิงอี้ หล่อกันไปแล้ว ไม่คิดเลยว่าคุณจะหล่อขนาดนี้สมกับเป็น สตรีเบอร์ชายที่ได้รับความนิยมสูงสุดจากแฟนคลับชายติดต่อกันเป็นเวลา3 ปีแฟนคลับชายเหรอครับ เฉิงอี้ฉันรักคุณ ใครน่ะ ไอ้แต๋ว อยู่กับเดียตลอดไปนะคะ ไอ้เหี้ยตู้ พระเอกตู้ อะไรกันแฟนคลับของเราส่วนมากไม่ใช่ผู้หญิงหรอกเหรอ เราเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ชาย รีบเรียกรถพยาบาลเร็วเข้า นักฆ่า ล้มหมดสติไปแล้วเองงั้นเหรอ โง่ขนาดนี้คงไม่ใช่นักฆ่าหรอก เราได้รับการช่วยเหลือแล้วเหรอ เกือบตายเพราะแฟนคลับชายกระโจนเข้ามาสารภาพรัก เราพยายามรักษาภาพลักษณ์ประธานจอมเผด็จการมาตั้งหลายปีขอตายดีกว่า นายเป็นใคร เดี๋ยวนะ ไม่ต้องใกล้ฉันขนาดนั้นนายเป็นผู้ดูแลที่พวกเขาจ้างมาเหรอ ตอนนี้ฉันยังไม่ต้องการนายออกไปเถอะ ฉันไม่ต้องให้ฮวารังอย่างเจ้ามาสั่ง อองอยู่เซียวอย่างข้าหรอก ฮวารัง ทำไมพวกเราถึงใส่เสื้อผ้าแบบนี้ล่ะ เกิดมีคนมาเห็นก็จะเข้าใจผิดว่าฉันมีรสนิยมแบบนี้เข้าจะ เดี๋ยวนะ อองชูเซียว นายคือไปลี่ซี บังอาจ ใครอนุญาตให้เจ้าเรียกพระนามของข้าเช่นนี้ เช่นนั้น ไปลี่ซีจะพ่อควายในร้าย เจ้าพ่อคายร้าย เจ้าพ่อวายร้ายใน ใครคือผู้นำจงอาจ แดง คนนั้นน่ะเหรอ จางอ่างแดง นักเขียนยอดนิยมและมีความสามารถเปิดตัวผลงานใหม่ เนื้อหาที่ดีที่สุดที่คุณไม่ควรพลาด นี่เราก็มาในหนังสือเหรอ งั้นหรือว่า เราคือฮวารังผู้ที่มีเรียวยาว สวมชุดสีแดงที่ได้รับการแต่งตั้งจากฮวารั่วชางให้เป็นฮวารัง และมอบให้เป็นสัตว์เลี้ยงแก่อองชูเชียว แห่งราชาวงศ์ไปลี่ ชายรูปงามที่สุดแห่งแคว้นลัวฉาง เป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นคนชมตัวเองเช่นนี้ แผนหลอกล่อโดยการใช้ความงามใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอกนะ <laughs> ตอนนี้ไม่ต้องกังวลว่าภาพลักษณ์จะหลุดลอยแล้วดีจังเลย บอกมา อองอี้ส่งเจ้ามาทำอะไร ให้ตายเถอะดีตรงไหนเนี่ย ต้องมาเป็นสัตว์เลี้ยงให้กับวายร้ายในเรื่องนิยาย วายร้ายในนิยายเด้อ หลังจากผ่านคืนนี้เราก็จะ ทำไมเส้นทางของลูกผู้ชายถึงได้มีการพัฒนาแบบนี้อ้าว ข้ากำลังถามเจ้าอยู่ ภารกิจที่อองอีมอบให้เจ้าคืออะไร ฉันจะไปรู้ได้อย่างไร แย่แล้ว โอ๊ย แย่ละ เหมือนในหนังสือจะบอก เหมือนในหนังสือจะมีบอกไว้ ฟูฉางคือสายลับที่ถูกส่งตัวมาจากแคว้นลั่วฉาง อองอี้คือนายของเขา ดูท่าฉันก็คือฟูฉาง เฮ้ยอ่านผิดไปหลายท่อนเลย นี่ฉันต้องทำยังไงต่อไป อย่าเสแสร้งทำเป็นโง่ ถ้าไม่พูดก็ตายนะ จริงสิ วิชาบราซิลเรียนยิวยิสตู ถ้าโจมตีจากระยะห่างแค่นี้ล่ะก็ ทำไมถึงไม่มีแรงเลยล่ะ เจ้าต่อสู้เป็นจริงๆสินะ ลืมไปเลยว่านี่คือร่างของฮวารัง จะต่อสู้เป็นอะไรกัน ข้าเป็นแค่ฮวารังจริงๆ อองอี้อะไรนั่น ส่งข้ามาให้ปฏิบัติหน้าที่บนเตียงเท่านั้น ในหนังสือเขียนไว้อย่างนี้แน่นะ เจ้าคิดว่าข้าเชื่อหรือ ถ้าไม่พูดความจริง ข้าจะตัดมือเจ้าซะ ก็จบตอนที่ 1 ไปแล้วนะคะสำหรับจำชื่อเรื่องไม่ได้ โอเค